วันหนึ่งฝรั่งนั่งสมาธิตั้งแต่ตีสองกว่าๆมาออกเอาตอนเจ็ดโมงเช้าข้าเองพักไปสองรอบเขาบอกว่าเขาอยากหาคำตอบบางประการในคำสอนของชาวพุทธ มันอยากบรรลุก็เลยปล่อยมันไป วันนี้ไอ้จิ๊บตีหน้าขรึมเป็นพิเศษนี่อยู่มาเกือบสองเดือนแล้วฝรั่งถามขอถามอะไรหน่อยสามลิตรพระอาจารย์กล่าวถามเยอะก็ได้แกไม่ต้องเกรงใจไงวันนี้นั่งสมาธิซะนานบรรลุอะไรหรือมาสอนชี้ข้าบ้างสิพ่อจอมยุทธฝรั่งกล่าวและถามซีเรียสซีเรียสซีเรียสสามลิตรบอกไอว่าทุกอย่างเป็นสมมุติไม่มีอะไรจริงเลยในโลกนี้วันนี้ไอนั่งสมาธิตั้งนานไม่เห็นว่าจะรู้เรื่องสมมุติอะไรขึ้นมาเลยปวดก็ปวดจริงเจ็บก็เจ็บจริงนั่งจนเหน็บชากินเหงื่อแตกตัวสั่นยิกยิกสู้ทนกับมันมันสมมุติตรงไหนไอเจ็บแทบตายไอทดลองแล้วขอค้านว่าไม่จริงทุกอย่างเป็นของจริงเจ็บจริงปวดจริงและเราเป็นคนรับรู้ไม่มีสมมุติอย่างที่สามลิตรว่าพระอาจารย์ถามแล้วอาการเหน็บอาการเจ็บอาการปวดอยู่ไหนเอาออกมาดูซิฝรั่งตอบอ้าวตอนนี้มันหายไปแล้วไอหยุดทำแล้วนี่จะมีได้ไงอย่ามาเล่นลิ้นนะรู้ทันรู้ทันรู้ทันพระอาจารย์ถามไหนมือแกยังอยู่ไหมฝรั่งตอบนี่ไงถามแปลกๆมีลูกเล่นอะไรอีกหรือเปล่าพระอาจารย์ถามมือนี่ของแกหรือของใครเอามีดมาสับหน่อยสิฝรั่งกล่าวเฮ้ยบ้าสินี่มันมือไอเอามีดมาสับก็เจ็บสิจะมาไม้ไหนอีกอยู่นานไอรู้ทันนะจอมเจ้าเล่ห์พระอาจารย์กล่าวทีมือแกยังอยู่แต่เจ็บเอ่ยปวดเอ่ยเหน็บเอ่ยดันไม่มีถ้าเจ็บปวดและเหน็บเป็นแกมันก็ต้องยังอยู่สินี่มันหายไป ถ้าเจ็บปวดเหน็บเป็นแก ทำไมแกไม่หายไปด้วยแกมายืนโดอยู่ทำไม มือแกก็ยังอยู่นี่นี่ข้ายอมรับว่าเป็นมือของแกแต่ไอ้เจ็บไอ้ปวดแกต้องเอามายืนยันข้าจึงจะเชื่อว่าแกเจ็บปวดจริงเอาออกมาสิฝรั่งตอบก็ตอนนี้มันหายไปแล้วพระอาจารย์กล่าวก็แสดงว่าไม่มีจริงอะไรที่ไม่มีจริงแล้วรู้สึกว่ามีมันก็แค่สมมุติขึ้นมาว่ามันมีถ้าไม่ใช่สมมุติมันต้องยืนยันได้เหมือนแขนแกที่ข้าเห็นอยู่ฝรั่งกล่าวโวยจิจิจิกูไม่เข้าใจพุทธเลยโวยก็มันเจ็บมันปวดอยู่จริงๆนั่งนานขนาดนั้นไม่เจ็บไม่ปวดก็ไม่ใช่คนแล้วมันสมมุติตรงไหนแต่ตอนนี้มันหายแล้วถ้าตรงนั้นเป็นสมมุติงั้นกลางวันเป้งเป้งอย่างนี้มันก็สมมุติด้วยสิท่านพระพุทธเจ้าสามลิตร พระอาจารย์กล่าวข้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าโวยไอ้เปรตกลางวันนี้มันก็สมมุติมันไม่มีจริงไอ้จิ๊บฝรั่งกล่าวโอเค สามลิตรมาเลยมาพิสูจน์กันกลางวันที่เห็นเห็นอยู่นี้ถ้ายังเป็นสมมุติอีกไอจะกระโดดน้ำตายไม่ขออยู่แล้วบนโลกใบนี้พระอาจารย์กล่าวเดี๋ยวแกก็ได้ตายไอ้จิ๊บฝรั่งกล่าวมาเลยวันนี้สามลิตรเสร็จไอแน่ๆกลางวันอย่างนี้เป็นสมมุติใช่ไหมได้เลยบอกก่อนนะห้ามเล่นคำห้ามยอกย้อนห้ามเปรียบเทียบห้ามยกนั่นยกนี่มาอ้างเอาตอนนี้กลางวันที่เห็นเห็นอยู่อย่างนี้จะจะตายอย่างนี้รู้สึกและเห็นชัดด้วยกันทั้งสองฝ่ายอยู่เช่นนี้ว่านี่คือกลางวัน บอกมาสิมันเป็นสมมุติตรงไหนพระอาจารย์กล่าวก็มันไม่ใช่กลางวันนี่ฝรั่งถามไม่ใช่ได้ไงพระอาทิตย์ขึ้นก็เป็นกลางวันพระอาทิตย์ตกก็เป็นกลางคืนจะมามั่วได้ไงว่านี่ไม่ใช่กลางวันทั้งโลกเขาก็รู้กันมีแต่สามลิตรนี่แหละโต่งอยู่ตาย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 วันนี้ตายไปไม่เป็นเลยตายเพราะปากแหมกลางวันเป้งเป้งบอกว่าเป็นสมมุติเสร็จละพระอาจารย์กล่าวก็พระอาทิตย์ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ตกอย่างแกว่านี่หว่า กลางวันก็ไม่มีกลางคืนก็ไม่มีที่มีแกมันมั่วเอาไอ้จิ๊บฝรั่งกล่าวสามลิตรสิมั่วเมื่อเช้าพระอาทิตย์มันขึ้นตรงภูเขาทางทิศนั้นเห็นไหม พระอาจารย์ตอบเห็นสิฝรั่งถามตอนเย็นพระอาทิตย์ตกไปยังขอบฟ้าด้านนู้นเห็นไหม พระอาจารย์ตอบเห็นสิจิ๊บฝรั่งถามพระอาทิตย์ขึ้นแสงสว่างจ้าเราเรียกว่ากลางวันใช่ไหมพระอาจารย์ตอบใช่ข้าไม่เถียงฝรั่งกล่าวและถามไม่เถียงน่ะดีแล้วพระอาทิตย์ตกไปเราเรียกว่ากลางคืนใช่ไหม พระอาจารย์ตอบใช่ข้าก็ว่าเช่นนั้นฝรั่งกล่าวเมื่อสามลิตรเองก็ยอมรับเช่นนี้ว่ากลางวันมีกลางคืนมีพระอาทิตย์ขึ้นเป็นกลางวันพระอาทิตย์ตกเป็นกลางคืนแล้วยังจะมาบอกว่าพระอาทิตย์ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ตก ไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืนได้ไง ยอมรับและรู้เห็นอยู่นี่มันของจริงไม่ใช่สมมุติเลิกดื้อด้านทะนงตัวคัดค้านแบบข้างๆคูคูสทีพ่อนักบวช พระอาจารย์ถามแกว่าโลกเรามันหมุนรอบดวงอาทิตย์หรือดวงอาทิตย์หมุนรอบโลกเราฝรั่งตอบโลกเราหมุนรอบดวงอาทิตย์สิถามคำถามเด็กๆพระอาจารย์ถามงั้นพระอาทิตย์มันก็อยู่ของมันเฉยๆสิมันจะมาขึ้นที่โลกทำไม มีแต่โลกนั่นแหละเสอะไปหมุนรอบตัวมัน อย่างนี้ พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกหรือเปล่าหือ ฝรั่งกล่าว เออ พระอาจารย์ถาม โลกมันหมุนอยู่ท่ามกลางอวกาศ ด้านไหนที่โดนแสงเขาเรียกว่ากลางวัน ส่วนด้านที่ไม่โดนแสงเขาเรียกว่ากลางคืน นี่ เขาสมมุติเรียกเอาหรือมันเป็นกลางวันจริงๆกลางคืนจริงๆ มันหมุนไปเฉยๆไม่ใช่หรือหือ ฝรั่งกล่าว เออ พระอาจารย์ถาม อย่างนี้ ผนังด้านนี้โดนแสง ทำไมไม่เรียกว่าผนังกลางวัน ด้านนี้ไม่โดนแสง ทำไมไม่เรียกว่าผนังกลางคืนมั่งละหือ ฝรั่งกล่าว เออ พระอาจารย์ถาม แสดงว่ากลางวันและกลางคืนเป็นชื่อสมมุติที่เราตั้งขึ้นเพื่อใช้แทนชื่อเรียก จริงๆแล้วมันไม่มี ที่มี เกิดจากเราสมมุติให้มันมี หรือแกว่ามี เมื่อรู้ความจริงเช่นนี้ ฝรั่งตอบ โน พระอาจารย์ถาม พระอาทิตย์ขึ้นไหมหือ ฝรั่งตอบ โน พระอาจารย์ถาม มีพระอาทิตย์ตกไหมหือจิต ฝรั่งตอบ โน พระอาจารย์ถาม กลางวันมีไหมกลางคืนมีไหมหือจิต ฝรั่งตอบ โน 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 พระอาจารย์กล่าว พ่อมึงสิ โน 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 อยู่ได้ เป็นไงพ่อนักบรรลุธรรม โลกนี้ไม่ใช่สมมุติ ฝรั่งกล่าว ไอคิดว่า ไอพลาดความจริงอะไรไปบางอย่าง ไอพูดเรื่องในโลก แต่สามลิตรเล่นไอด้วยเรื่องนอกโลก มันไม่แฟร์ พระอาจารย์ตอบ แฟร์ไม่แฟร์ แกก็ยอมรับว่ากลางวันมันเป็นสมมุติ ส่วนเรื่องกลางคืนกับพระอาทิตย์ขึ้นและตกข้าแถมให้ แกไปกระโดดน้ำตายได้แล้วไอ้จิบ ฝรั่งกล่าว โธ่ สามลิตร ไอว่า สามลิตรไม่ใช่คน นี่มันวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ธรรมะ อย่าเอามารวมกันสิ นี้ก็ขี้โกง พระอาจารย์กล่าว ธรรมะนั่นแหละเป็นวิทยาศาสตร์ มันพิสูจน์ได้ทั้งนั้น แต่เรามันโง่เองที่คิดว่าวิทยาศาสตร์มีแค่ฟิสิกส์กับชีวะ มันยังมีวิทยาศาสตร์ทางจิต วิทยาศาสตร์ทางกรรม และวิทยาศาสตร์ทางธรรมอีก การใช้เครื่องมือพิสูจน์ มันก็มีเครื่องมือเฉพาะทางของมัน จะเอาวัตถุมาพิสูจน์ทางจิต พิสูจน์เท่าไหร่ก็ผิดเท่านั้น พุทธศาสนาเกิดขึ้นมาเพื่อพิสูจน์วิทยาศาสตร์อีกสามตัวที่ปัญญาอย่างเราเราก้าวเข้าไปไม่ถึง ถ้ามันเรียนรู้กันได้ง่าย แกคงไม่จนแต้มค่าทุกครั้งที่แกทดสอบหรอกจิต วิทยาศาสตร์อีกสามตัว พระพุทธเจ้าของพุทธศาสนาเท่านั้นที่ทรงทราบชัดทุกเรื่อง ศาสนาอื่นๆไม่มี ถ้ามี ศาสตราจารย์ทางคณิตศาสตร์อย่างแกคงไม่จนแต้มค่า หรือแกว่าไง โดดน้ำตายได้หรือยัง ฝรั่งกล่าว โธ่ สามลิตร ค้างไว้ก่อน ขอแก้ตัวคราวหน้า ให้โอกาสไอสักครั้ง please บทความฝรั่งถามฉันตอบโดย พระอาจารย์ธรรมกบุญญพลัง พุทธอุทยานบุญญพลัง